สวัสดีครับผม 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 สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube และก็ เอฟ ซี ทุกคนเลย ทั่วโลกเลย ทั่วเมืองไทย ภาคใต้ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสาน ทุกภาคของประเทศไทย และเพื่อนๆทั่วโลกเลยนะครับนะ มาเกาะกับตาปูอีกแล้วครับผมกินข้าวกินข้าวกินข้าวนี่มากินข้าวกินข้าวกินข้าวใส่เสื้อแบบเซ็กซี่เซ็กซี่ใครขอซื้อก็ไม่ให้นะเสื้อตัวนี้มีอยู่สามตัวทั้งหมดมีสีขาวสีน้ำตาล แล้วก็สีดำทำเอง <laughs> พ่นตอกตอกครับอ่ะแดดไม่ออกเลยอ่าไฟก็ไม่ได้เปิดปานนี้เลยนะแต่ก็เอ็นอยู่นะก็ยังสวยเก่งส้มครับเก่งส้มเก่งส้มอันนี้กินข้าวเก่งส้มเก่งส้มครับเก่งส้มเก่งส้มอืมเรียกก่อนนะ <laughs> เพราะว่ากินเองไม่เป็นไร แกงส้มแกงส้มปลาทูอืมใช่ลูกเครือแกงมันบานครับอืมข้าวติดปากเหลา <laughs> แกงส้มลูกเกลืออ่ะโอ้ยตามคลิปก่อนเนาะอืมปักเหมือนเดิมกับปักเหมือนเดิม ปักเหมือนเดิมหนึ่งกระมังอ่ะเก็บเจือหน่อยเก็บเจือหน่อยเก็บเจืออ๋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 อโอเคดูเรื่องนะดูเรื่องดูเรื่องมากินข้าวกันมากินข้าวกันมากินข้าวกันเลยกับกินข้าวกับแตงทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งเทชอบถึงในสาวนี่แล้วเมย์เอ้ยเมย์จุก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  <laughs> เฮ้ยจามอะไรดูไหมตัวลูกเครือกาไม่ได้คือต่อดองน้ำพริกปลาก็ทุ่มมาอย่างไม่มดตีเริ่มเลยมาตักก่อนเลยหนึ่งกินแกงยิงร้อยตอนติดตามอีกที่ทำก็ตั้มไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะเดี๋ยวลงคลิปตอนนี้ตามนี่คือตอนกินตอนตอนปรุงประหยัดกิน <laughs> อันนี้คือตอนหยัดห้าหยัดห้าเราหยัดห้าอันนี้คือหยดหยัดข้าวปากเลยเลยล่ะบางตัวปลาก็ไม่เละไม่เละนะอืมเราต้องหั่นเป็นบางๆก่อนนะบางๆอืมปลาทูสดน้ำร้อย ถึงเครื่องแกงใต้ หอมเปรย์ซื้อมาวันก่อนเอาเช็ดตู้เย็นไว้เป็นน้ำแข็ง อืม ไม่เสียนะ ไม่เสีย เป็ด อืม น้ำพริกน้ำพริกแมงดา น้ำพริกแมงดาของพี่อายาประพร อืม ลูกเกลือ ลูกเกลือ ฟ้านเป็นแวนฟ้านก็เจน้ำเกลือก่อนนะให้มันข้าวๆ ถ้าไม่เจน้ำเกลือมันก็จะดำ อืม ไก่ต้มน้ำเจ๊น้อย มากินหลับ ประหยัด <laughs> อืม อืม สดน้ำ เห็นก็นก็ อืม ร้อยหลานอย่างเลยคนตอกตอกนะ มาจากเรื่องกันเนาะ ปลาตู้ ในรอบ กี่เดือนวะ แกงเงือง สามเดือน วันนี้ฝนตก แต่ เนี่ย ได้ ได้ปลาเค็มนะ ใส่ต้มได้อืม ร้อย กินไป แต่นี่รอ กินแล้วได้อย่าง เดี๋ยวมา มากินข้าวทุกคนเลยนะทุกคนมากินข้าวกันเลยอืม ลืม <laughs> บอกว่า เข้ามาแล้ว อย่าลืม กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่ง ให้กับช่องตาปูด้วยกันนะ เพื่อไม่ไม่พลาดคลิปต่อๆไป อืม ดูให้จบด้วยนะครับอย่าข้ามเด้อ ดูให้จบคลิปนะอืม อืม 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 ก็ว่าอ้อมเป๊ะปักจีฝรั่งปักจีฝรั่งเหรอ อืม อืม ล้างแล้ว ล้างแล้วก็ ของข้าวตัวเย็นครับผม อืม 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 ฝนตกอีตาย น่าเบื่อ หลกเกลือข้องเด็กปอก อืม ลืม ลกแตง <laughs> แตง อันนี้ลูกเกลือนี่แตงลืมไปว่าของเด็กโป <laughs> ไก่เจ้าก็มานะ นั่นแมงวันมาจากไหนฝนตก แมงวันมาจากไหนพี่น้องว่าฝนตก จริง อืม ใส่ส้มน้ำใส่โหลเป๊ะเลยถึงใส่น้ำตาล น้ำตาลตายช่องจอน ใส่ ใส่ผงชูรสอีกนึงใส่ใส่เป็นว่านิดเดียว ไม่เจ้าแรงเลย ตึงกางเกงตายมันเป็ดกันใช่ไหมว่าร้อยนี้ ร้อยจริงๆว่าว่าตากผมไม่ได้เล่นเลยนะครับร้อยจริงๆอืม ทำมาสามจิน กินต้องกินปอ <laughs> ตัวสิบเก้าบาทปลาตู้ ปลาตู ไปซื้อที่โลตัสตัวละสิบเก้าบาท กัดฟันซื้อ จริง ทำยังไงเนื้อปลาไม่กาวนะ ใส่ใส่เกลือใส่เกลือล้างด้วยเกลือ ทุกอย่างล้างเกลือเป๊ะเวอร์ อืม อืมอืม <laughs> อืม ถ้าไม่อร่อยจริงไม่กิน เพราะว่าแกงเองมันอร่อยจริง บางคนเห็นไหม เดี๋ยวแกงนะแกงไม่อร่อยถึงกับไม่กินไม่ไก่ได้ อยู่ที่คนแกงด้วย อืม อืม คลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อเพื่อให้แจ้งเตือนคลิปต่อๆไปนะครับผม กับช่องตาปู Channel Channel สวัสดีครับ